ใช่ครับ
พูดกันง่ายๆต่อสายอู้คำเมืองกับสารวัตรกานต์วัตถุประสงค์ก็คืออยากจะเช็คอาการ
ดูท่าที
ใช่ครับเพราะว่าถ้าคนอื่นโทรไปก็จะไม่คุยใช่
อยากจะเช็คอาการเพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในขั้นสุดท้ายว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมฮะ
การเข้าฉาก ว่าจะต้องทำแผนอะไร
เรื่องสารวัตรคลั่ง
ใช่แล้วจบแล้วนะเมื่อวาน จบช็อตหนึ่ง
กว่าจะจบ 28 ชั่วโมง
ใช่แล้ว
และจบด้วยความสูญเสีย ก็เป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
ใช่ค่ะถูกพูดถึงอย่างไร
ในที่สุดสารวัตรคลั่ง
ค่ะ
เสียชีวิตเมื่อคืน 3 ทุ่มครึ่งกลมๆ
ใช่บวกลบนิดหน่อยค่ะ
3 ทุ่มครึ่งกลมๆเสียชีวิตเมื่อคืน
ค่ะ
โดยความยินยอมพร้อมใจของพี่ชายและก็ลูกชาย
ค่ะ
ตัดสินใจให้หมอถอดปลั๊กออกเลยจบละโอเคอย่ายื้อเลยทรมานเปล่าๆก็ไปด้วยดีดีกว่าไปแบบไม่ต้องเจ็บมากก็ได้ในที่สุดนะ
ใช่ค่ะ ใช่
3 ทุ่มครึ่งเมื่อคืนสารวัตรคลั่งตาย
ค่ะ
มัน ไปละเหลือคำถาม
สาเหตุ
สารวัตรคลั่ง ทั้งหลายทั้งปวงมันเกิดจาก อาการจิตป่วยหรือปัญหาระบบตำรวจป่วย
ค่ะ
จิตป่วยหรือระบบป่วย
หรือผสมกัน
แต่ก่อนอื่นนะไปดูเบื้องหลัง 28 ชั่วโมงสารวัตรคลั่งกันสักนิดหนึ่ง เราจะต่อสายไปที่
ค่ะเราจะไปกันที่ผู้สื่อข่าวของเจาะลึกทั่วไทยนะคะคุณธนากรริตุต้องบอกว่าเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่เหตุการณ์ตลอด2วันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาสรุปให้เราฟังกันโดยเฉพาะสาเหตุมันคืออะไรอย่างไร
ผมเข้าใจว่านาทีที่ตำรวจตัดสินใจบุกเข้าชาร์จกระชับพื้นที่
ค่ะ
ในที่สุดก็รวบตัว สารวัตรคลั่งได้นะฮะนาทีเข้าชาร์จนาทีกระชับพื้นที่นั้นน่าจะช่วงสักเที่ยงๆนะ
ใช่ค่ะช่วงเที่ยงๆกว่าๆใช่ค่ะ
สักเที่ยงๆนะกลมๆบัตรเศษกลมๆ
ใช่ค่ะโดยประมาณ
แต่เราอยากรู้เบื้องหลัง
เบื้องหลังเบื้องลึก
การตัดสินใจเข้าชาร์จ เราจะไปกันที่คุณธนากรลิโต
ธนากรริตุนะคะผู้สื่อข่าวเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand สวัสดีค่ะคุณธนากรค่ะ
สวัสดีครับคุณธนากร
ครับสวัสดีครับพี่อมรรัตน์สวัสดีครับพี่ดนัยครับ
ผมเข้าใจว่านาทีกระชับพื้นที่นาทีตัดสินใจเข้าชาร์จน่าจะเกิดขึ้นประมาณกลมๆนะ
ค่ะ
เที่ยงๆประมาณนั้นเห็นจะได้ใช่ไหมครับ เล่าเบื้องหลังการตัดสินใจตรงนั้นสักนิดสิครับใครหารือกับใครในที่สุดตัดสินใจอย่างไรอะไรคือ
ใช่ครับ
จิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย ในที่สุดชาร์จเลยดีกว่าเชิญครับ
เชิญค่ะ
ครับผมครับอย่างเมื่อวานนี้นะครับใครที่ติดตามรายการของเรารวมทั้งนะครับสำหรับคนที่ติดตามทางช่องทางการรายงานสดนะครับผ่านทางออนไลน์ทั้งสองช่องทางเราจะเห็นความเคลื่อนไหวตลอดนะครับว่า
ครับ
เมื่อวานนี้ช่วง สายๆประมาณ 9 นาฬิกาเศษๆเนี่ยบิ๊กต่อมาก่อนนะครับหลังจากนั้นตามมาด้วยบิ๊กกรานก็คือทั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตรพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบตรเนี่ยสองท่านเนี่ยมาก่อน
ครับ ครับ
โดยมาสมทบแล้วก็มาสรุปสถานการณ์กับผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่อยู่กันทั้งคืน
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรและถัดจากนั้นมาทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ท่านก็เดินทางมาพอทั้งหมดมาถึงปุ๊บเข้าไปประชุมกันนะครับมีการประชุมประเมินสถานการณ์ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตำรวจทำอะไรอย่างไรบ้าง1 2 3 4และสิ่งที่ตำรวจจะเดินหน้าต่อจะทำอย่างไรก็มีการประชุมกันแล้วก็มาสรุปสถานการณ์
ครับ
นะครับแต่ว่าปฏิบัติการนั้นนะครับคนที่ยังคงยืนยันว่าใช้ในการเจรจาก่อนในการดูกันอีกทีก่อนก็คือทั้งผบตรแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็บอกว่าลองดูซิประเมินสถานการณ์ซิเจรจากันก่อนนะครับพอการคุยกันเสร็จเอาเพื่อนมาพูดกันแล้วเอามาร้องเพลงกันแล้วเอาบิ๊กจ๋อซึ่งเคยทำงานอยู่กับทางด้านของสารวัตรการที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดอยู่แล้วเนี่ยก็เอามาคุยกันแล้วเหมือนไม่ได้มีการตอบรับเลยแต่สิ่งหนึ่งพี่ดนัย
ครับ ครับ ฮะ
มันเป็นข้อมูลที่ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ว่าทางด้านของสารวัตรกานต์เนี่ยเขาติดตามข่าวในมือถือตลอด
อ๋อเหรอครับ
นั่นคือ
อ๋อรู้ความเคลื่อนไหวหมด
ใช่ครับเขารู้ความเคลื่อนไหวหมดทำไมเมื่อวานนี้ตอนที่เช้ามืดเมื่อวานนี้นะครับที่ทำไมอยู่ดีๆสื่อทุกคนรวมทั้งเราด้วยนะครับหยุดการรายงานสดเพราะว่าชุดของทางปฏิบัติการพิเศษเนี่ยเขาจ้องเขาเห็นแล้วว่าตัวสารวัตรกานต์เนี่ยหน้าเขาเนี่ยคือมือถือเนี่ยเขาดูตลอด
ครับ อ๋อ
เหมือนเขาดูตลอด
เขาดูไลฟ์สดผ่านมือถือของเขาตลอด
เช็คข่าว
ใช่ครับ
จะรู้ความเคลื่อนไหวของตำรวจเนี่ย
อัปเดต
ใช่ครับ
ตลอดเวลาเลย
และเขาไม่ใช่คนธรรมดาเขาจบหน่วยปฏิบัติการพิเศษมาเหมือนกันเขารู้เฮ้ยถ้าวางกำลังแบบนี้มาแบบนี้แบบนี้
อ้าวเหรอฮะ ฮะ
ทีนี้ถ้าอย่างนี้แสดงว่าโทรศัพท์เขายังใช้ได้
ครับ
ถูกไหมฮะ ถ้าโทรศัพท์ใช้ได้เสร็จปุ๊บเมื่อวานนี้นะครับก็วินาทีสุดท้ายที่พี่ดนัยถามเลยว่า
ครับ
อะไรคือวินาทีสุดท้ายอะไรคือการอนุมัติในการเปิดแผนปฏิบัตินั่นก็คือท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับในฐานะที่เป็นพี่น้องชาวเหนือนะครับใครจะรู้แล้วว่าบิ๊กเด่นเนี่ยเป็นคนแพร่นะครับ
ครับ ครับ
ทางด้านของผบ.เด่นเนี่ยเป็นคนเหนือสารวัตรกานต์เป็นคนลำพูนแ
อ๋อ
ค่ะ
พร่กับลำพูนนี่
ลำพูน
อืม
ก็เอาไหนๆกันแล้วก็คุยกับอู้กับเมืองกันเลยนะครับ
คนเหนือ อืม
อืม
มีการอู้กันไปเดี๋ยวที่ทีมงานเลยนะเดี๋ยวให้ดูนะฮะมีท่านผบ.เด่นเนี่ยอู้เป็นภาษาคำเมืองนะคือในการคุยเดี๋ยวการคุยเนี่ยมาสอดแทรกอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปการ
โอเค
ไป
เอา
พูดเอง
ฟังอู้คำเมือง
ไปฟังกันสักนิดหนึ่งฟังกันสักนิดหนึ่ง
อืม
สั่งตอนนี้บอกคือใจปืน ถ้าเขาแสดง เดี๋ยวคือคุยกลุ่มกับต่อก็แล้วกันนะผมคุย ก็เขาก็บอกจะยอมฟังผมแล้วนะ ทางนี้ผม
เอาละครับก็อู้คำเมืองกัน จับประเด็นได้ไหมครับว่าผบ.เด่นคุยอะไรกับสารวัตรกานต์นะครับ
ครับผม ก็คือบอกว่านี่ผบ.นะ มามีอะไรมาคุยกันแล้วก็ ในการพูดคุยกันก็คือเป็นภาษาบอกว่าเบียร์มาคุยกันแล้วก็เพื่อเป็นการเช็คนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยเดี๋ยวฟังอีกคลิปนี้นะ
เดี๋ยวฟังต่ออีกคลิปหนึ่ง
เชิญ
ตอนนี้ผมมารับประกันแล้วบ่ให้ใครมาวางยาพิษเขาละ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ เพื่อความปลอดภัยของทั้งเฮาตัวนะ ตอนที่เขามีได้รับบาดเจ็บคนนี้ติดตอนมีการประทะ ไม่ได้บาดเจ็บนะ
ผมบอกครับ ผมจะบอก ผมขอบอกเรื่องที่สบผมนี่ก็คือข้าเจ้าคนครับ ผม
ตอนนี้ผมมารับประกันแล้ว
จับความได้อย่างไรครับคุณธนากร
ไหนสรุปซิเขาบอกอะไรพยายามบอกอะไรสารวัตร
ครับผมก็คือว่า ก็คือบอกว่าหนึ่งนะบอกว่านี่ผบ.นะก็คือเนี่ยผบ.นะมาคุยแล้วก็อีกคลิปที่สองนี่บอกว่าเนี่ยเรามายืนยันเรื่องความปลอดภัยนะการบอกว่าเรายืนยันความปลอดภัยเราจะจบเรื่องนี้ไปด้วยกันจะไม่มีใครบาดเจ็บการจะไม่บาดเจ็บน้องๆที่เข้า
ค่ะ
อืม
มาเนี่ยก็จะได้ไม่บาดเจ็บแต่พอฟังเสียงอารมณ์หรือว่าเสียงของทางสารวัตรกานต์ในการโต้ตอบจริงๆคลิปยาวกว่านี้นะครับผม
อืม
ค่ะ
ถามทางด้านของตำรวจชุดติดตามเนี่ยคลิปยาวกว่านี้แต่ว่าคลิปที่เราจะนี้ไปเนี่ยแล้วก็ในการเจรจาเนี่ยไม่ได้เจรจาแค่นี้จะสังเกตว่าผู้ที่นั่งอยู่โดยรอบของทางด้านของท่านผบ.ตร.เนี่ยมีทั้งบิ๊กต่อแล้วก็ทั้งผู้การจ๋อแล้วก็หัวหน้าชุดปฏิบัติการพิเศษเนี่ยก็คือประเมินสถานการณ์
ครับ
คุยตรงนี้เสร็จครับพี่ดนัย
ครับ
ผบ.แล้วก็ทางด้านของนักจิตวิทยาเมื่อวานไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
สื่อที่เห็นจะเห็นอยู่แล้วว่ามีเจ้าที่จากกรมสุขภาพจิตเนี่ยเขามาอยู่ด้วยเขามาประเมินสถานการณ์ไปตลอดตั้งแต่ช่วงแรก
ครับ
ค่ะ
ครับ
พอทุกคนดูจากการที่ผบ.เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วของการเจรจาก็คือคุยแล้วนะแต่ฟังดูแล้วเหมือนยังคุยไม่รู้เรื่องสติเขายังไม่กลับเข้าร่างหรือว่า
อืม อืม
บางทีเหมือนจะรู้เรื่องบางทีเหมือนไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นก็เลยกลับมานั่งประชุมแล้วก็ถึงมีปฏิบัติการคือเปิดไฟเขียวเปิดปฏิบัติการให้ชุดปฏิบัติการพิเศษเข้าดำเนินการครับพี่ดนัยครับ
อืม อ๋อครับนี่ก็คือที่มา พูดกันง่ายๆต่อสายอู้คำเมืองกับสารวัตรกานต์วัตถุประสงค์ก็คืออยากจะเช็คอาการ
ใช่ครับ
ดูท่าที
ใช่ครับเพราะว่าถ้าคนอื่นโทรไปก็จะไม่คุยใช่
อยากจะเช็คอาการเพื่อใช้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในขั้นสุดท้ายว่ากันอย่างนั้นเถอะถูกไหมฮะ
การเข้าฉาก ว่าจะต้องทำแผนอะไร
อืม
ใช่ครับแล้วที่ถามว่าทำไมถึงต้อง เมื่อวานนี้ถึงบอกว่าเป็นครั้งสุดท้าย ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดใครไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนี่ยผมเนี่ยอยู่กับน้องๆสื่อมวลชนที่อยู่กับนั้นตั้งแต่ต้น
อืม
ตอนนี้แรงกดดันเนี่ยมันมาที่เจ้าหน้าที่แล้วนะครับเมื่อเช้านี้เมื่อวานนี้เห็นว่าพอชาวบ้านเนี่ยที่เขาเคยนอนอยู่บ้านเขาสงบสุขเขาต้องไปนอนที่อื่นเขาต้องไปนอนกองรวมกันในบ้านญาติบ้านอะไรเขากลับมาเขาก็บอกทำไมไม่ทำอะไรสักทีตำรวจไม่ทำอะไรสักที
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วทีนี้ตำรวจเองเนี่ยก็ ถือว่าก็ไม่อยากใช้ความรุนแรงครับอยากจะเจรจาที่สุดอยากจะจบด้วยการเจรจาที่สุดสุดท้ายในคนที่
ครับ ครับ
ตัดสินใจก็คือผบ.ตร.เปิดปฏิบัติการเมื่อวานนี้
โอเค โอ
ค่ะ
พอเปิดสั่งปฏิบัติการก็มีตำรวจ2หน่วยเข้าไปปฏิบัติการครับ
เค สองหน่วยประกอบด้วยหน่วยไหนบ้างครับเข้าไปประมาณสักเที่ยงเที่ยงใช่ไหมฮะเที่ยงเที่ยง
อืม
ใช่ครับ
โอเค
ถ้าหน่วยไหนที่ภาพท่านผู้ชมเห็นเนี่ยที่เป็นชุดดำเนี่ยนะครับที่ตรงบริเวณอาร์มเนี่ยครับจะเป็นสีชมพูนี่คือหน่วยอรินทราช
หน่วยอรินทราช26
26
ครับ
ค่ะ
อรินทราช26นี่คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ดีที่สุดของกองบัญชาการตำรวจนครบาลแล้วก็ถือเป็นระดับต้นๆของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ประกอบกำลังร่วมกับหน่วยคอมมานโดของกองบังคับการปฏิบัติการพิเศษนะครับคอมมานโดเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหก็แนวหน้าเหมือนกันนะครับของตำรวจทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยพี่ดนัย
ครับ ครับ
เอ้าเฮ้ยสองหน่วยมาแล้วเข้าพร้อมกันเขาจะยังไง
ครับ
คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับมันจะเหมือนกันไม่ว่าตำรวจหรือทหารทั่วโลกเลยนะฮะและไทยด้วยนะ
ครับ
โดยเฉพาะเอาไทยก่อน
ครับ
นะครับก็คือว่าเขามีการฝึกร่วมกันโดยเฉพาะตำรวจเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเขาทุกหน่วยของตำรวจเนี่ยเขาไปแข่งขันสวาท challenge ที่ดูไบมาเพราะฉะนั้นต่อให้คุณอยู่หน่วยไหนของตำรวจเนี่ยเหมือนมองตามันรู้ใจมองรูปแบบมองวิธีการมันรู้ใจเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าพอมาร่วมทีมกันจะทำงานกันไม่ได้
ครับ ฮะ ครับ ครับ โอเค
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็เห็นเราก็ทำงานร่วมกัน
โอเคใครเป็นผบ.สถานการณ์ณขณะนั้นครับ
เมื่อวาน อืม
เมื่อวานนี้ท่านผบ.ตร.เนี่ยมาสั่งการแต่ว่าคนที่เป็นผบ.เหตุการณ์ในตรงนั้นตั้งแต่ต้นเลยก็คือทางด้านของพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ท่านผู้บังคับการศูนย์สืบนครบาล
อ๋อผู้การจ๋อนะครับผู้การ
นะครับ ก็เป็นคน
อืม
จ๋อเป็นผบ.เหตุการณ์
ใช่ บางคนจะถามว่าอ้าวแล้วทำไม ไม่เอาผบ.ตร.เป็นเหตุการณ์ล่ะทำไมไม่เอาบิ๊กต่อเป็นผบ.เหตุการณ์ล่ะหรือไม่เอาใครเป็นเหตุการณ์มันจะมีหลักนะครับอย่างใครที่อาจจะชอบดูซีรีส์ของต่างประเทศหรือว่าอาจจะชอบติดตามข่าวเนี้ย
อืม อืม
พี่ดนัยครับผบ.
ฮะ
เหตุการณ์จะต้องไม่ใช่คนที่ใหญ่ที่สุดจะสังเกตไหมฮะที่เราดูหนังฮอลลีวูดหนังได้
โอเคถูกต้อง
ค่ะ
คนที่เป็นผู้จัดการเหตุการณ์
อืมอืมต้อง
ถูกต้อง
เพราะมันจะมีช่วงระยะเวลาในการที่แบบว่าสมมุติคนร้ายขออะไรมาเ
เก็บไว้อืม
อืม
ฮ้ยผมเข้าใจคุณนะผมเข้าใจความรู้สึกคุณผมเข้าใจความต้องการของคุณ
อืม อืม
เดี๋ยวผมคุยให้ผมยืนยันเดี๋ยวผมคุยตายผมให้
อืม อืมอืมอืมครับ
ช่วงนี้มันจะมีระยะเวลา
อืม
มันต้องมีตัวปะทะมันต้องมีตัว
สังเกตว่ามัน ใช่
มีระดับชั้นคุยอืม
ปะทะ ต้องมีตัวปะทะ
อืม
เพื่อ delay เกมสักนิดหนึ่งจะได้มีเวลาคิด
ใช่ ใช่ครับ
โอเคเข้าใจ ผมไม่เห็นบิ๊กเจ้าบิ๊กเจ้าไปไหมเนี่ยบิ๊กเจ้าผบชนอ่ะ
บิ๊กเจ้าเมื่อเช้านี้บิ๊กเจ้ามาครับบิ๊กเจ้ามาตอนเช้ามาตอนเช้ามาดูสถานการณ์มาประเมินสถานการณ์เสร็จแล้วเลยแล้วก็มาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
อืม โอเค
คือบิ๊กเจ้าเนี่ยมาประมาณสัก8 โมงกว่า
โอเคโอเค โอเคได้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 
อืม
คราวนี้เล่าเหตุการณ์ขณะที่เขาใช้เขา
ครับผม
วิธีการเข้าชาร์จเนี่ยเขาใช้ยุทธวิธีอย่างไรและทางสารวัตรกานต์เนี่ยเขารับมือกับสองหน่วยที่ชาร์จเข้าไปอย่างไรและเกิดอะไรขึ้นเชิญฮะ
ครับผมครับการยุทธวิธีในการเข้าชาร์จนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับในหลักของหน่วยปฏิบัติการพิเศษอยู่แล้ว
อืม
ในการเข้าชาร์จเนี่ยก็คือหลักของเขาคือลุกรบจบเร็วอยู่แล้วนะครับคือว่าต้องรีบเข้าให้เร็วแล้วก็เข้าเนี่ยก็คือว่า เปิดปฏิบัติการคือ stun bomb มันตุ้มก่อนแล้วก็เข้าจู่โจมเข้าไป
ค่ะ
ทีนี้ในชุดที่เข้าเนี่ยด้านล่างจะเป็นชุดของทางหน่วยอรินทราชด้านบนเนี่ยก็จะเป็นชุด ที่ของคอมมานโดที่ผสมกันนะครับก็คือร่วมกันเข้าทีม คือเมื่อวานนี้ทางด้านของตำรวจเขาเห็นแล้วเนี่ยอย่างภาพเขาเห็นแล้วนะครับว่าทางด้านของตัวสารวัตรกานต์เนี่ยเขาอยู่บนชั้นสอง
ครับ
ครับเขาอยู่บนชั้นสองของบ้านนะครับแล้วเขาก็ อยู่ข้างบนโดนคุมไว้อยู่ข้างบนชุดจู่โจมเนี่ยใช้ โล่เหล็กนะครับในกระบังแล้วก็จู่โจมจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน
กระชับพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆต้อนให้
อืม
ใช่ครับ
สารวัตรกานต์ต้องขึ้นไปอยู่ชั้นบน
ใช่ครับพอต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ตั้งแต่ช่วงเช้าๆของเมื่อวานนะครับ
อืมอืม
มันทำให้พื้นที่การทำงานหรือว่าพื้นที่ในการควบคุมมันมากขึ้นแต่ถ้าเกิดใครจะเดี๋ยวที่ท่านผู้ชมดูภาพนะครับว่าจะเห็นเนี่ยว่าเอ้าด้านหลังเนี่ยมันเป็นหน้าต่าง
ฮะ
นะครับคือทางเดียวแหละถ้าเกิดสารวัตรกานต์แบบว่าถ้าไม่นั่นก็คือจะถอยก็คือทางเดียว
ค่ะ
ครับ
อืมคือหน้าต่าง
แต่ว่าถ้าถอยด้านเนี้ยมันเป็นหน้าต่างแล้วมันเป็นชั้นสอง
ครับ
นะครับเจ้าที่เนี่ยก็คือพยายามบีบเพื่อที่จะควบคุมตัว
อืม
อืม
พยายามเพื่อที่จะควบคุมตัวของสารวัตรกานต์เนี่ย
ครับ
โดยชุดปฏิบัติการพิเศษเนี่ยหนึ่งนะครับ น้องๆชุดนี้เขาถูกฝึกมาให้รับกับสถานการณ์รุนแรงและแน่นอนครับเข้าไปหาสารวัตรกานต์เมื่อวานนี้เท่าที่ผมเช็คข้อมูลมาสารวัตรกานต์สู้ครับ
ครับ สู้
เนี่ยครับสู้คือยิงก่อนนะครับก่อนที่
สู้
อืม
จะพอสุดท้ายเนี่ยก็เนี่ยคว้าทั้งมีดทั้งปืนเนี่ยออกมาทางหน้าต่างแล้วก็ตกลงมา
หมายถึงในที่สุดสารวัตรกานต์ตัดสินใจกระโดดลงจากชั้นสองกระโดดมาทางหน้าต่างลงมาที่พื้นเลย
นะครับ ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าในระหว่างที่กระโดดนั้นก็คือถูกยิงแล้วนะครับเพราะว่าทางชุดปฏิบัติการพิเศษเนี่ยที่ยิงเนี่ยก็คือว่ายิงเข้าที่แขนแล้วก็ยิงเข้าที่ขาแต่ก็มีกระสุนเนี่ยที่เข้าจุดที่เป็นจุดสำคัญที่ทำให้สารวัตรได้เสียชีวิตด้วย
โอเค
นะครับ
อืม
โอเคหมายความว่ายิงต่อสู้เมื่อยิงต่อสู้ก็ยิงสวนเมื่อยิงสวนมีทั้งโดนแขนโดนขาแต่มีนัดหนึ่งมันเข้าไปที่ช่องท้องกระมังเข้าใจว่า
ครับ ใช่ครับถ้าเกิดท่านที่ดู
และนั่นเป็นเหตุที่ทำให้เสียชีวิตเพราะเลือดตกในช่องท้องเยอะถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็พอ
ทีนี้จังหวะที่โดนยิงแล้วเนี่ยในที่สุดพอเห็นจวนตัวแทนที่จะจำนนสารวัตรแกก็โดดลงมาเลยแล้วมาแอ่งแมงอยู่ที่ชั้นหนึ่งถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมตรงพื้นข้างล่าง
ใช่ครับ
โอ้โหนี่โดดลงมาเลยนะเนี่ย
อืม จากชั้นสอง
ครับ
ชั้นสอง
ใช่พยายามโดดลงมาเลยอืม
ครับ
พอนอนแอ่งแมงที่พื้นชั้นหนึ่งจากนั้นตำรวจก็กรูกันเข้าไปควบคุม
พอโดดลงมาเนี่ยชั้นล่างเนี่ย
ใช่
ตัว
ใช่ครับชุดที่เข้าได้เห็นสังเกตดีๆนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปแต่ต้นนะดูที่อาร์มนะครับนั่นก็คือชุดอดิราช
อืม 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 อืม
คืออดิราชเนี่ยก็คือเป็นคนเข้าไปควบคุมแล้วก็ไป ดูแลแล้วก็ประสานทางทีมแพทย์ให้เข้ามารับตัวแล้วก็นำตัวสารวัตรกานต์ไป
อืม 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 อืมอืม
ค่ะ
ครับผม
อืมเอ๊ะเดี๋ยวถ
ตอนนี้ ครับคิดอะไร
ามคุณธนากรนิดนึงผมตั้งข้อสังเกตนะ ถ้าเรา stop ภาพตรงนี้ไว้นะ
อืม
สังเกตไหมครับว่า หลังบ้าน หลังบ้านของสารวัตรการนะ
สารวัตรการ ที่กระโดดลงมา
มันมีกระถางต้นไม้อยู่ เข้าใจว่าต้นที่ปลูกอยู่ในกระถางมันกัญชาหรือเปล่าเนี่ย
ดูแล้วเหมือนกัญชามากเลยนะดูยังไงก็เหมือนสังเกตจากใบ
ใช่ไหมฮะกัญชาใช่ไหมฮะ
ใช่กัญชาไหมคะ
ใช่ครับ ภาพนี้นะครับกลายเป็นภาพที่แบบว่าตอนนี้ก็มีการแชร์กันมาเยอะนะครับแล้วก็มันก็เลยทำให้ย้อนกลับไปถึงภาพที่ชุดโดรนของตำรวจที่ไปบันทึกภาพได้ก่อนจะถูกตีตกภาพเมื่อวานนี้ที่เราเห็นสารวัตรกานต์นอนขดอยู่บนใต้ผ้าห่มแล้วก็นั่งมองโดรนเนี่ยนั่นคือภาพสุดท้ายเลยของเจ้าโดรนเครื่องนั้นนะฮะที่
อืม
หน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยเขาใช้โดรนบินเข้าไปสังเกตว่าหลังบ้านท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
อืม
กระจกมันแตก
อืม
พอกระจกมันแตกเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เข้าไปภาพเด็กที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยพอโดรนบินเข้าไปปั๊บตัวสารวัตรกานต์เนี่ยเขาหลับอยู่พอเขาเห็นโดรนเขาก็เอาปืนตีโดรนตกนะครับแล้วก็
อืม
อืม
เกิดจากที่ภาพนิ่งที่เห็นอยู่ในกระติกน้ำแข็ง ไอ้ที่กระติกน้ำแข็งถ้าสังเกตดีๆนะล้อมกลมนั่นคือ robot ตัวเนี้ย สละชีพเพื่อชาติไปตั้งแต่เมื่อวานตอนกลางวันแล้วครับเพราะว่าตำรวจใช้
ครับ
robot ที่สามารถตรวจการได้ก็คือติดกล้องแล้วก็ตรวจการได้
ติดกล้องสปายนั่นแหละติดกล้อง
ส่งเข้าไป
ใช
สปาย
ก่อน่
แต่สารวัตรกานต์เขาจบปฏิบัติการพิเศษมาเขารู้ว่าไอ้เนี่ยมา
เขารู้หมด
อืม
แล้วสารวัตรกานต์ นั่นนะฮะเอา robot แช่น้ำเลยในกระติก
อืม
ปิดชีพ robot ไปเลย
นั่นนะครับ
เป็นชีพระบบ
<laughs> หยุดปฏิ
ใช่ครับ
<laughs> โอเค
บัติการเลย
นั่นแหละ
robot ทำงานไม่ได้เลย
โอเคโอเค
ปิดชีพ
ใช่ครับ
โอเคสรุปว่าหลังบ้านของสารวัตรกานต์ปลูกต้นกัญชาจริงๆแต่ปลูกในกระถางถูกไหมฮะ
robot
ถูกต้องครับแต่ว่าที่บนบ้านเนี่ยที่แหมรู้สึกว่าทางเนี่ยตาไวมากเลยนะฮะจะเห็นกระบอก PVC แล้วก็เอ๊ะมีอะไรคุ้นๆนะฮะเหมือนบรรดาสายเขียวก็จะมองคุ้นใช่ครับก็เขาส่งเป็นบ้องกัญชาครับ
เหมือนบ้องกัญชาใช่ไหม สรุปแล้วเป็นบ้องกัญชาจริงป่ะ
ยืนยันแล้วเหรอคะเป็นบ้องกัญชาใช่ไหมคะ
ยืนยันแล้วครับ ก็เห็นบอกว่ายืนยันแล้วครับใช่ครับ
ยืนยันว่าเป็นบ้องกัญชา แสดงว่านอกจากอาการป่วยทางจิตความรู้สึกที่กดดันจากอะไรก็แล้วแต่ ยังอาจจะถูกมอมสติด้วยกัญชาหรือเปล่าเนี่ยสงสัยกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็เดี๋ยวในส่วนของวันนี้ผมคิดว่าทางหน่วยเกี่ยวข้องเขาจะต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่ทั้งหมดนะเพื่อจะตรวจหาครับ
โอเค โอเค โอเคโอเค หลังจากวินาทีนั้นน่าจะเป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งกลมๆกลมๆเที่ยงครึ่งกลมๆ
ครับ
เที่ยงครึ่ง ก็มีการนำตัวสารวัตรการสารวัตรคลั่งเนี่ยแหละ
ส่งโรงพยาบาล
ส่งโรงพยาบาลภูมิพล
ภูมิพลใกล้สุด
เพราะบาดเจ็บเยอะไหมนาทีนั้นโดนยิงเข้าไปกี่นัดอ่ะ
ก็โดนในตอนแรกบอกว่าโดน6นัดโดนที่แขน 2 โดนที่ขา2นะครับแล้วก็
6 นัดเลยเหรอ
ใช่หน้าอก
โดน จุดที่บนใต้ราวนมเนี่ยตรงนี้นัดนี้น่าจะเป็นนัดที่
ซ้ายอีก ค่ะ
โอเค
ทำให้เกิดความบาดเจ็บที่รุนแรง
โอเค โอเค โอเค
นะครับพี่ดนัยครับ
ครับ
เราเพิ่งรู้ทางด้านสารวัตรกานต์มีพี่ชายเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น49
ห้า
ค่ะเป็นตำรวจ
อย่างที่พี่ดนัยพูดบอกว่าเมื่อคืนนี้คนที่อยู่จนวินาทีสุดท้ายในการตัดสินใจ ในการที่บอกว่าให้หมอถอดเครื่องช่วยหายใจน้องชายนั่นคือพี่ชายซึ่งเป็นผู้กำกับอยู่ที่ภาคเหนือผมไม่เอ่ยชื่อนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ค่ะ
เป็นพี่ชายของสารวัตรกานต์เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น49พอดีผมมีรุ่นพี่
ครับ
อยู่รุ่น49โทรถามก็บอกว่าใช่บอกพี่เขาเป็นคนน่ารักแล้วเขาเป็นคนตัดสินใจเองว่าไม่อยากเห็นน้องแบบนี้แล้วนะ
ครับ ครับ
อืม
ครับก็เลยตัดสินใจให้หมอนั้นถอดเครื่องช่วยหายใจ
ค่ะ
ครับ
ครับ
นั่นคือนาทีตัดสินใจของญาติพี่น้องนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ตัดกลับมาอีกนิดหนึ่งนะตัดกลับมาบอกว่าถูก หิ้วส่งภูมิพลในสภาพถูกยิง6นัดที่ขา2นัดแล้วที่อกกี่นัดนะที่ราวนม
เท่าที่ผมเช็คตอนนี้คือที่ขาสองที่แขนสองแต่ว่าจากภาพที่เห็นว่าจะแทบไม่เห็นเลยใช่ไหมครับจะไม่เห็นรอยเลยเพราะว่าตอนนั้นตำรวจไม่ได้ดูคือเดี๋ยวตำรวจเขาจะไปถามกับคุณหมอรายละเอียดแต่เท่าที่ผมเช็คกับทางตำรวจสายไหมนะครับแล้วก็ทางคนที่เราไปส่งเนี่ยกับทางกู้ภัยก็บอกว่าเห็นนี่คือ6นัดแต่
ใช่ใช่ ห้าห้า
อืม
เดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเดี๋ยวผลการชันสูตรเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตเดี๋ยวมันต้องออกมาเป็นทางการมันต้องถูกประกอบสำนวนอยู่
หกนัด โอเคได้
เดี๋ยวอัปเดตกันอีกที
แต่ในเบื้องต้นก็แล้วกันในเบื้องต้นสันนิษฐานว่าไอ้นัดที่เข้าราวนมเนี่ยน่าจะเป็นนัดที่สาหัสที่สุดแล้วก็นำไปสู่การเสียชีวิตถูกต้องไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับแล้วเนี่ยนะฮะพอมาตรงนี้หลายคนตอนนี้อาจจะคิดอยู่ในใจเหมือนผมก็คิด
อืม
โอ้ทำไมยิงอย่างนั้น
ยิงขนาดนั้นซึ่งไม่น่า
ก็
อืม
รอดอ่ะ
ใช่ก็บอก
อืม
ก็คือบอกว่าตั้งจุดประสงค์ในยิงแขนนี่คือเพื่อไม่ให้หยิบปืนได้
ครับ
ค่ะ
ยิงขาคือเพื่อไม่ให้หนีมันเป็นหลักของเขาที่ว่าคือว่าโอเคก็คือยิงแขนยิงขา
อันนี้เข้าใจ
ครับ
แล้วชุดยิงเนี่ย
ได้
ครับ
อืม
ใช่แต่ที่ว่าไอ้ช่วงที่เอี้ยวตัวหรือว่าช่วงที่หลบเนี่ยมันเหมือนว่าไอ้มันจะมีกระสุนไปพลาดหรือเปล่าทีนี้ผมถามกับคนที่อยู่ในชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับแต่ไปบอกว่าถามว่าเอาแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเขา
ครับ
อืม
บอกเขาไม่มีจุดประสงค์ในการที่หมายเอาชีวิตเขาบอกให้ย้อนกลับไปถ้าหมายเอาชีวิตไม่ยืดเยื้อ ไม่ยืดเยื้อแน่นอนเพราะหลักการทำงานของชุดปฏิบัติการพิเศษในการเข้าพื้นที่ คนสำคัญที่สุดพลแม่นปืนหรือ sniper
ครับ
เขาจะต้องไปประจำการในจุดที่เขาสามารถมองเห็นสถานการณ์ได้
ครับ
เมื่อคืนนี้หากใครย้อนคำให้ ที่ผมเข้ารายงานกับพี่ดนัยช่วงเช้าที่บอกว่าอัดแก๊สน้ำตาเข้าไปตั้งแต่ช่วงใกล้ๆทุ่มเนี่ยทำไมสารวัตรกานต์นิ่งก็คือสารวัตรกานต์เนี่ยโผล่ศีรษะออกมาหายใจ
ครับ
ที่ด้านหลังก็คือโผล่ศีรษะออกมาหายใจ sniper เขาก็เห็นครับ
อืม
แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดเป็นคนสารวัตรกานต์ไม่ใช่ผู้ป่วยเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นคนที่เป็นภัย
อืม อืม โดนสอยไปแล้ว
กับประเทศ
อืม
โดนไปแล้วครับไม่มี
โอเค
ไม่ยืดเยื้อหรอก
การอย่างนี้
โอเคโอเค
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคเอาเป็นว่าปฏิบัติการมันมีโอกาสพลั้งได้เหมือนกันมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณขณะนั้นจะเป็นอย่างไรคำถามที่น่าสนใจ
ใช่ครับ ครับ
ทำไมสารวัตรกานต์ ยื้อกับตำรวจได้นานขนาดนั้นตั้ง 28 ชั่วโมงรู้ทางหนีทีไล่รู้วิธีการอะไรต่อมีอะไรฟังมาว่าการเติบโตในเส้นทางราชการตำรวจโตมาจากพลขับเท่านั้นเองยังงงอยู่ทำไม
ข้ามวันเลย อืม
ดูเหมือนจะมีทักษะในทางยุทธวิธีดีเหลือเกิน
มากพอสมควรใช่ผ่านการอบรมอะไรมายังไงหรือเปล่าคะ
เอายังไงฮะ
อืม
ครับผมครับตัวสารวัตรกานต์เองเนี่ยก็เริ่มต้นอย่างที่พี่นายบอกว่าไต่เต้ามาจากตำแหน่งชั้นประทวนนะครับแล้วก็เติบโตไปก็คือเป็นคนที่
ฮะ
เรียนนะครับก็คือไปเรียนปริญญาตรีแล้วก็สามารถที่จะสอบนักเรียนนายร้อยอบรมในรุ่นในส่วนของภายในบุคคลภายในได้ก็คือเติบโตอยู่ในกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดและด้วยนิสัยส่วนตัวของสารวัตรกานต์เป็นคนชอบเรียนรู้เป็นคนชอบการฝึก
ครับ ฮะ ครับ
นะครับเป็นคนชอบการฝึกคือหน่วยปราบปรามยาเสพติดนะครับ
อืม
ครับ
มันจะมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษสยบไพรีนะครับแล้วก็มันจะมีหลักสูตรในการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับงานยาเสพติดเนี่ยไปฝึกอบรมเทคนิคฝึกอบรมหลักสูตรต่างๆสารวัตรกานต์เนี่ยจะเป็นคนแรกๆเลยที่สนใจในการที่จะเข้าไป
ครับ ครับ ฮะ
อืม
ฝึก
ค่ะ
นะผู้บังคับบัญชาตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าโอเคเห็นว่าเป็นตำรวจหนุ่ม
อืม
ไฟแรงทำงานดีนะครับก็ให้ไปฝึกแต่ทีนี้ก็ย้อนกลับมาว่าโอ้โหฝึกมาแล้ว
ครับ ครับ
กลายเป็นว่าทางด้านสารวัตรกานต์เนี่ยก็มีความรู้ความชำนาญความเชี่ยวชาญในเรื่องของยุทธวิธีของตำรวจยุทธวิธีของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ครับ
นะครับและสิ่งที่คนอาจจะถามต่อท่านผู้ชมอาจจะถามต่อถ้าฝึกอย่างนี้โอ้ทำไมไปฝึกแล้วเขาเป็นแบบนี้เพราะนี่แหละฮะพี่ดนัยผู้บังคับบัญชาเขาเห็นความผิดปกติ ของสารวัตรกานต์เขาถึงไม่ให้อยู่ปส เขาถึงให้ไปอยู่ที่กองบัญชาการศึกษาบางคนบอกว่าเอาไปเตะเขาหรือเปล่าไปกลั่นแกล้งเขาไหม
อืม
อืม
เขาบอกว่าสาเหตุที่ไปเนี่ยเพื่อจะได้ไม่ต้องสัมผัสประชาชน
อืม
สองมีเวลาในการไปรักษาสุขภาพไอ้ที่เมื่อคืนนี้ผมโทรเช็คกับ
อืม อืม
แหล่งข่าวที่อยู่ในกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดมาครับ
อืมอืมอืม
อ๋อแสดงมีอาการมาก่อนหน้าแล้วล่ะใช่ไหมคะ
อืมอืม
อืม
โอเคโอเคก็ประมาณนี้นะประมาณนี้นะ
ใช่ครับพี่ดนัยครับเดี๋ยวตอนนี้ผมเองตอนนี้ก็อยากจะให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งครอบครัวของสารวัตรกานต์เองทางผมก็ทางทีมงานของเราผมก็มั่นใจว่าทุกคนเนี่ยก็เห็นใจนะครับโดยเฉพาะการตัดสินใจเด็ดเดี่ยวของพี่ชายที่เป็นผู้กำกับเนี่ยก็เด็ดเดี่ยวแล้วก็อีกมุมนึงนะครับก็อยากให้เห็นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะมีคลิปนะฮะที่เป็นชาวบ้านเนี่ยถ้าถามว่าเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเหตุการณ์ไม่ได้เกิดหมู่บ้านเราเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยตำรวจรุนแรงไปไหมอีกมุมนึงชาวบ้านเขากดดันมาตลอดตั้งแต่เมื่อวานเดี๋ยวเราอยากให้ท่านผู้ชมดูในคลิปนี้ในตรงนี้และท่านผู้ชมตัดสิน
ครับ อืม ครับ อืม อืมอืมโอเค
ค่ะ
ใจเองว่าเป็นอย่างไรครับ
โอเคเชิญ
อืม
โอเคเอาละ เอาละครับเอาละครับคุณธนากร
อ่ะ
ก็จบการรายงานสดด้วยคลิปเมื่อสักครู่ก็แล้วกันนะครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณธนากรลิตุนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเป็นผู้สื่อข่าวของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ค่ะ